สวัสดีค่ะ พี่ดีสาวอุดรคนโกค่ะ มื้อนี้จะอาบน้ำให้น้องแมวลีลาค่ะลีลา ลีลาเขาจะอาบน้ำนะคะ เพราะว่าทิ้งเขาไปตั้งเป็นอาทิตย์นะคะดำหมดเลย เออพี่ดีสิอาบน้ำให้น้องแมว น้องแมวซื้อลีลา เอาลงไปในนี่เลยค่ะ เอาน้องแมวเขาลงไปในนี่เลยเนาะค่ะเนาะ ลงไปในอ่างน้องแมวลงไปแล้วค่ะ น้องแมวอย่าร้องนะคะ ลูกขา อย่าร้องนะอายคนนะลูก อายคนเขานะลูกนะ อยู่เฉยๆนะลูกขา แมวอาบน้ำร้องไหมคะเลสกันค่ะ แมวอาบน้ำร้องไหมคะ ไม่ร้องค่ะ ว้าย
Je dis rien, hein.
น้องไม่น้องไม่กระดุกกระดิกเลยนะคะ อาบน้ำอุ่นนะคะ ไม่ได้อาบน้ำเย็นนะคะ น้องแมวอาบน้ำอุ่นนะคะ น้องแมวกับพี่นีสีเดียวกันเลยนะคะ น้องแมวเป็นสีขาวเสื้อพี่นีก็สีขาวนะคะ อย่าร้องนะลูก เดี๋ยวอายแคมรานะคะ เดี๋ยว ไอ เอฟ ซี มาม่านะลูกนะ ไม่ร้องนะแมวพี่นีไม่ร้องนะคะ อย่าเพิ่งพูดนะลูกนะแม่ว่าไม่ร้องก็คือไม่ร้องนะคะ <laughs> เด้อค่ะ เบิ่งน้องแมวเนาะอย่าเบิ่งพี่นี่เด้อค่ะเด้อ อย่าดูพี่นีนะคะ ดูน้องแมวอาบน้ำนะคะ น้องแมวอาบน้ำไม่ร้องนะคะ เพราะอาบน้ำอุ่นเด้พี่นีอาบน้ำอุ่นให้เขาเด้อ ไม่ได้อาบน้ำเย็นนะคะ น้องแมวชื่อน้องลีล่านะคะ อืม อาบอาบอาบน้ำอาบอาบอาบน้ำนะคะ น้องแมวอาบน้ำนะคะ มาอะไร มะลิก็จะอาบใช่ไหมลูก มะลิก็จะอาบใช่ไหม มะลิกลัวแม่ไม่รักใช่ไหมลูก ห้ามร้องนะคะ ไม่ร้องสักคำ <laughs> บ่ห้องจักคำแมวอาบน้ำเคยเห็นบ่ แต่ว่ากระบืนอยู่เด้ บืนอยู่ค่ะ สกปรกมากนี่ ใช่ไหม อาบน้ำให้หนูทำไม เกิดเป็นแมวแล้วลำบากนะอาบน้ำนี่ แม่ไปเที่ยวมาตั้งเป็นอาทิตย์ต้องอาบน้ำนะคะลูกขา น้องลีล่าอาบน้ำค่ะ ทำหมันแล้วนะคะน้องแมว ที่รัก <laughs> น้องมะลิก็จะอาบหรือเปล่า ไม่รู้นะมันนั่งอยู่ใกล้แล้ว ชูๆเวีย
<laughs> Oh, toute belle.
สวยแล้วน่ารักแล้วนะคะ
สวยกับมากมาก
โอเคค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกพี่นี่เมียฝรั่งกับสิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะอาบน้ำภาษาฝรั่งเศสว่า faire la faire la douche นะคะ faire la douche คือการอาบน้ำให้น้องแมวนะคะสวัสดีค่ะฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะบ๊ายบาย